สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนส่องชีวิตแม่บ้านอดีตนางเอกดังหลังแต่งงานกับสามีเศรษฐีเมืองไทยโด่งดังมาจากละครจักรจักรวงวงในตอนเช้าเสาร์อาทิตย์สำหรับแยมธมลพรรณ์ภานุชิตพุทธิวงศ์มีผลงานสร้างชื่อหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นสังทองและเทพสามฤดูและถึงแม้ว่าในช่วงหลังมานี้ที่เธอนั้นได้แต่งงานและเป็นแม่บ้านเต็มตัวก็ห่างหายจากงานละครไปพักใหญ่แล้วทางด้านชีวิตส่วนตัวเธอได้แต่งงานกับภูมิพัฒน์ประเสริฐวิทย์นักธุรกิจสุดหล่อกลายเป็นที่ฮือฮาเมื่อสามีของเธอดูแลเอาใจใส่อยากได้อะไรจัดให้ทุกอย่างตั้งแต่บ้านหลังงามบอกเลยว่าชีวิตของเธอตอนนี้นั้นสบายดุจเจ้าหญิงจริงๆครับเพราะมีเพียบพร้อมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาฐานะรวมไปถึงความรักดีๆที่ได้เจอในชีวิตจริงท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอทคอม ขอบคุณครับ